ครู่หนึ่งนะคะทุกคนค่ะ ครูสิตาบทอยากไลฟ์ก็ไลฟ์เลยไม่ได้มีความพร้อมใดๆเลยนะคะแต่หัวใจครูเนี่ยพร้อมโอเคป่ะ อ่ะ test นิดนึง อ่ะตอนนี้เสียงชัดไหมลูกนะคะเอ๊ะครูขาครูหนูเห็นอะไรข้างหลังคือทุกคนนั่งอยู่หลังแล้วเขา นะช่วยกันแบ่งปันนะคลิปดีๆให้กับผู้คนนะคะสบายดีสปปลาวทุกคนนะคะอย่าลืมบีบแกตรงนั้นที่พูดไว้นะคะอืม อ่ะตอนนี้เสียงครูชัดไหมลูก ครูน่ารักเหมือนเดิมขอบพระคุณมากค่ะนะหน้าสดแล้วนะคะกับกรุงเทพนะคะกำลังเดินทางออกจากนครสวรรค์เลยเสียงครูกับเสียงเพลงอะไรดังกว่ากันคะเดี๋ยววันนี้พวกเราทุกคนนะคะถึงแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะพวกเราทุกคนนะคะจะได้เรียนรู้นะคะการอธิษฐานจิตที่ได้ผลนะคะหลายคนนะคะได้เห็นลูกศิษย์ครูสิตาหรือบางคนติดตาม Facebook ส่วนตัวนะคะที่ครูสิตาทำธุรกิจอยู่นะคะก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมหลายคนอธิษฐานจิตอธิษฐานจิตแล้วได้ผลทำอย่างไรเดี๋ยววันนี้ครูจะบอกว่าทำไมอธิษฐานจิตจึงเห็นผลนะคะผ่านกฎระดับโลกนั่นคือกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ <laughs> โอเคเสียงชัดนะ ขอบพระคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะครูขออธิษฐานจิตก่อนนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะแล้วอยากจะมีชีวิตที่เปลี่ยนไปด้านใดก็ตามนะคะขอให้ทุกคำอธิษฐานของคุณเป็นจริงแบบง่ายๆสบายๆค่ะอ่ะครูนำกฎระดับโลกนะคะจักรวาลให้ปิดแล้วนะคะครูนำกฎระดับโลกนะคะมาแบ่งปันพวกเราทุกคนนะคะผ่านฟรีอยู่ที่หน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้อยู่ตรงนี้เสียงแม่ดังกว่าขอบคุณมากเดี๋ยวครูจะเบาเสียงลงนะต้อง save เสียงนิดนึงอ่ะ โอเคทุกคนพร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วหัวเราะมาเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการดึกนะเป็นคลิปสั้นๆเนาะลูกเนาะอ่ะ โอเคไหม ไม่แต่งหน้าแล้วหน้าเด็กขอบคุณนะคะสวัสดีทุกคนเลยลูกนะคะไม่ได้ทักแล้วนะเริ่มเนื้อหานะคะการอธิษฐานจิตที่ได้ผลตรงกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเป๊ะเลยแล้วก็ต้องขอเท้าความนิดนึงสำหรับคนใหม่นะคะครูสิตานะคะจากคนติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทมารวยมารอดด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะกฎระดับโลกสำหรับใครหัวเราะหน้าเหลืองแล้วก็หัวใจรัวๆมานะลูกนะเราจะได้รู้ว่าหัวใจหนูพร้อมจะเปิดกับการอธิษฐานจิตกับครูแล้วนะตั้งจิตอธิษฐานนะคะตอนแชร์แบ่งปันไปสำหรับใครนะที่เขาเดือดร้อนหรือทุกข์ใจด้านใดขอให้เขาขอให้เขาคลายทุกข์คลายโศกคลายโรคคลายภัยหมดเคราะห์หมดเสนียดจันไรจากคลิปนี้นะคะขอให้มีสิ่งดีเกิดขึ้นราวกับปาฏิหาริย์นะขอให้พลังน้ำเสียงของครูสิตาสั่นสะเทือนไปทุกอนูเซลล์ค่ะให้เปิดประตูพระคลังสมบัตินะของสวรรค์นะคะขอให้เนรมิตทุกอย่างแบบง่ายๆสบายๆนะคะโอเคเริ่มนะครูสิตานะคะติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทนะคะมารวยมารอดนะไม่ใช่แค่รวยรอดด้านการเงินค่ะการงานความรักความสุขสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคมได้ทั้งหมดเลยจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะแต่ก่อนที่ครูจะเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนั้นครูเกือบจะฆ่าตัวตายทั้งครอบครัวนะแล้วครูก็ คือเหลือยี่สิบบาทสุดท้ายโทรมาบอกแม่แต่แม่ก็คิดว่าไม่คิดว่านั่นคือการที่เรามาลาตายเนาะเราก็กะจะกอกยาลูกแล้วก็กอกยาเราซึ่งมันไม่ควรทำนะคะและนะคะครูแม่ครูบอกว่าให้ครูไปบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิเนี่ยไหว้ไม่เคยขอพรเลยครูเป็นแบบนั้นนะเพราะครูเกรงใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเออท่านคงช่วยคนเยอะเนาะเราก็เลยไม่ขอพรอันนี้ความคิดของเราเองค่ะซึ่งนะคะ ครูก็มันสุดทางเนาะมันมืดแปดด้านไม่รู้จะทำอย่างไรนะก็เลยอ่ะเอาเป็นเอาวะกำธูปสิบหกดอกทำไมครูต้องเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังเดี๋ยวครูจะมาบอกด้วยกฎวิทยาศาสตร์ตอนหลังเดี๋ยวเราขออนุญาตพูดถึง ความของมนุษย์ทั่วไปก่อนนะคะครูสิตาก็ไปเลยครับผมกำธูปสิบหกดอกครับอธิษฐานจิตเลยจุดธูปนะเอ่ยชื่อนามสกุลข้าพเจ้านางสาวพัชตาศักดิ์สิริธนากุลตอนนี้กำลังจะฆ่าตัวตายแล้วเป็นแพลำใหญ่ของครอบครัวไม่ได้ขึ้นแพมาคนเดียวเอาครอบครัวขึ้นแพมาด้วยแล้วตอนนี้กำลังจะตายแล้วจะฆ่าตัวตายแล้วหากว่าอยากให้เรามีชีวิตที่รอดรุ่งเรืองเฟื่องฟูส่งหนทางมาให้กับเราแล้วครูก็ได้เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ครูเรียนมาเป็นสิบปีนะคะหนังสือ The Secret อ่านตั้งแต่สิบปีที่แล้วนะคะภาพยนตร์ The Secret ดูตั้งแต่สิบปีที่แล้วนะคะไม่รวยค่ะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเมื่อก่อนไม่เข้าใจค่ะจนได้มาเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะฉบับใหม่นะคะที่ครูบาอาจารย์หลายคนถ่ายทอดนะคะครูสิตาค่ะก็เรียนรู้ค่ะปรากฏว่าครูได้คีย์คำคำว่าคิดให้น้อยสนุกให้มากค่ะ นะคะครูก็มาลงมือทำค่ะไปกู้นะคะเงินอีก เจ็ดพัน บาทนะคะเพื่อที่จะ ประมูลเครื่องสำอางนะคะวันนั้นประมูลไปด้วยใจ มีความสุขที่สุดเกิดมาทั้งชีวิตคิดมากมาตั้งแต่เด็กค่ะคิดกับหมอนตลอดเลยนะเครียดกดดันคิดทุกอย่างค่ะใครถอนหายใจใกล้ๆเราเราก็คิดว่าเอ๊ะเขาทุกข์หรือเปล่าที่อยู่ใกล้เราคิดทุกอย่างคือคิดคิดคิดมากอะค่ะไม่เคยมีความสุขนะคะไม่เคยยิ้มง่ายเลยทุกคนที่อยู่ใกล้ตัวครูกลัวครูหมดเลยค่ะแค่ครูหันหน้าไปเขาก็กลัวแล้วเพราะว่าร้ายอะมันมันเครียดอะ รัศมีความโหดเรามันออกมาทางนั้นเลยค่ะจนครูได้เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูได้ยินคำว่าคิดให้น้อยสนุกให้มากค่ะแต่ครูสิตาเติมให้ตอนนี้นะคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆค่ะครูสิตาค่ะมันในอารมณ์ค่ะเดินไปซื้อเครื่องสำอางสำเพ็งมาประมูลค่ะวันแรกกำไร หนึ่งหมื่น บาทหลังจากนั้นครูตัดสินใจลงคอร์สครูบาอาจารย์ต่อทันทีค่ะ เก้าพันเก้าร้อย เหลือเงินติดตัวอีกร้อยหนึ่งค่ะ กับเงินทุนก้อนนั้นไปกู้นะคะไอ้ไปขอโทษค่ะอีก เจ็ดพัน นั้นไปซื้อของมาประมูลใหม่ค่ะสิบห้าวันนะคะประมูลได้กำไรมา ห้าแสน บาทเอาใช้หนี้หมดเลยค่ะ เหตุเกิดเพราะอธิษฐานจิตนะคะหลังจากนั้นหนึ่งเดือนค่ะมีเงินล้านจากการสร้างแบรนด์ Stone Magic World ค่ะอธิษฐานจิตเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวครูจะบอกว่านะคะทำไมเราต้องอธิษฐานจิต ที่ครูต้องเกริ่นแบบนี้เพราะมันตรงกับเนื้อเรื่องว่าอธิษฐานจิตอย่างไรให้ได้ผลคุณกำลังฟังคนที่อธิษฐานจิตแล้วโคตรได้ผลเลยนะคะ ครูตาค่ะ อธิษฐานจิตทำไมจึงได้ผลอยากจะบอกพวกเราแบบนี้ค่ะมันตรงกับกฎวิทยาศาสตร์เรียกว่า law of universe สำหรับใครเพิ่งมาฟังลองไป search ดู law of universe law of attraction อยู่บนโลกนี้นะคะมาเป็น พันพันปีนะคะบุคคลระดับโลกหลายคนรู้นะคะ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์อริสโตเติลไปดูภาพยนตร์ The Secret นะมีใครบ้างนะคะเอ่อลอนดาเบิร์นทีฮาร์ฟเอ็กเคอร์โทนี่โรบิน เอ่ออับราฮัมฮิกส์ เอ่ โรเบิร์ตคิโยสกิคนที่เขียนหนังสือนะคะพัฒนาตัวเองส่วนใหญ่รู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดหมดแต่เขาไม่ได้ออกมาพูดตรงๆว่ามันคือกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะแต่ทุกคนใช้หมดเป็นกฎวิทยาศาสตร์ค่ะ พอครูไปเจอกฎนั้นนะคะอีกครั้งหนึ่งคือเราเรียนรู้มาแล้วแต่เราใช้ไม่เป็นเรานึกว่าแค่เราพูดบวกแค่บางครั้งหรือเราแค่รู้สึกดีบางครั้งไม่ใช่กฎวิทยาศาสตร์นี้นะคะสำหรับใครเพิ่งมาฟังคลิปนี้ search คำว่า neuron เคยออกช่องสามเป็นกฎวิทยาศาสตร์ค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่ความรู้สึกเราในหัวสมองเรามี neuron และ neuron และแอ็กซอนอยู่ในหัวเราเป็นประจุไฟฟ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรู้สึกเสียใจมากๆคลื่นความเสียใจมันจับกันมันจะดึงดูดเรื่องราวที่นำพาความเสียใจมาให้กับเราเมื่อไหร่ก็ตามในสมองเราค่ะโดยเฉพาะอารมณ์ของเราอารมณ์เป็นตัวเกาะประจุไฟฟ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอารมณ์ดี อารมณ์ดีร่างแหของอารมณ์ดีมันจะจับกันและเราจะดึงดูดประจุไฟฟ้าอารมณ์ดีชีวิตเปลี่ยนชีวิตด้านดีเข้ามาหาเราไม่เชื่อลอง search คำว่า neuron นะคะเคยออกช่องสามเป็นกฎวิทยาศาสตร์ค่ะหลังจากนั้นค่ะครูสิตานะคะตื่นรู้นะคะครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งค่ะทดลองทำทฤษฎีครูสิตาค่ะผ่านนะคะคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆค่ะครูสิตานะคะเคยเป็นเทรนเนอร์ด้านการตลาดออนไลน์ค่ะใช้ความรู้ทั้งหมดและใช้ภาษากฎจักรวาลนะคะลงไปนะคะควบคู่กับการเปลี่ยนชีวิตอ่ะ แต่วันนี้หัวข้อที่ครูจะมาบอกนะสำหรับใครที่เพิ่งฟังมาถึงครูฟังตอนนี้แล้วครูจะหนูทำยังไงถ้าหนูอยากเปลี่ยนชีวิตถ้าหนูอยากเปลี่ยนชีวิตร้อยล้านเท่าครูสิตาปลดหนี้สิบล้านในสามเดือนเดือนแรกมีเงินล้านค่ะ ใช้ความสำเร็จนะในการอธิษฐานจิตในตอนเริ่มต้นหลังจากนั้นใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดประสบความสำเร็จเดือนแรกร้อยล้านเท่าค่ะดังนั้นคุณกำลังจะได้รับฟังนะคะกฎวิทยาศาสตร์ระดับโลกค่ะทำไมอธิษฐานจิตจึงเห็นผลคำตอบเป็นวิทยาศาสตร์เลยนะคะ ตามนะคะทฤษฎีของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้พลังในตัวเรา power ในตัวเราพลังในตัวเราที่ซ่อนอยู่นะคะบวกกับพลังข้างนอกนะคะการอธิษฐานจิตเหมือนใช้นะคะจิตจักรวาลและจิตสำนึกจิตใต้สำนึกของเราประสาทสัมผัสทั้งหกคือจิตสำนึกอันนี้แค่ธรรมดานะคะจิตใต้สำนึกเป็นตัวรับคำสั่งจิตจักรวาลนะจิตเหนือสำนึกนะคือตัวให้ทุกอย่างเป็นจริงเมื่อเราอธิษฐานจิตนะคะจะมีระหว่างตัวเราจิตใต้สำนึกของเราที่เป็นตัวสั่งการและจิตจักรวาลนะคะเป็นตัวเชื่อมต่อนะคะและส่งผลลัพธ์ที่เราอยากได้เข้ามานะคะประจุไฟฟ้านะคะทำไมมันจึงเกิดขึ้นรุนแรงเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอธิษฐานจิตเราจะมีการดึงดูดและปล่อยวางในลักษณะเดียวกันนะคะดึงดูดด้วยปล่อยวางด้วยให้เราสังเกตค่ะถ้าพูดเป็นภาษาพุทธให้เห็นภาพง่ายเวลาคุณอธิษฐานจิตบนบานศาลกล่าวนะกับหลวงพ่อองค์ใดก็ตามคุณจะมีการนะคะขอมาจากตัวคุณและคุณจะเชื่อใจในหลวงพ่อว่าเดี๋ยวหลวงพ่อก็ให้เห็นไหมทั้งดึงดูดและวางใจในครั้งเดียวในที่เดียวกันในการพูดของเราอันนี้ชัดเจนนะครูสิตาพูดไทยเป็นไทยได้เข้าใจง่ายมากค่ะ แต่ประจุไฟฟ้าในหัวเราค่ะเมื่อไหร่ก็ตามเราอธิษฐานจิตขึ้นประจุไฟฟ้าในหัวเราค่ะมันจะดึงดูดนะเรื่องราวปาฏิหาริย์เข้ามาแบบง่ายๆสบายๆเพราะประจุไฟฟ้ามัน spark ด้านดีเร็วมากเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอธิษฐานจิตค่ะถ้าเป็นกฎแรงดึงดูดคือการที่เรานะคะใช้กฎแรงดึงดูดและการกฎแห่งแรงปล่อยวางค่ะมันทำให้ประจุไฟฟ้านะคะด้านดีทำงานหมุนเร็วมากค่ะมันจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ใจนี่คือที่มาของการอธิษฐานจิต เราเข้าใจแล้วนะแล้วหนูจะอธิษฐานจิตอย่างไรให้เห็นผลคะครูขาอันที่หนึ่งเลยค่ะเวลาการอธิษฐานจิตให้เห็นผลนะคะให้คุณนะคะ เขาเรียกว่าตั้งสัจจะอธิษฐานนะถ้าเป็นภาษาพุทธนะคะเอ่ยชื่อตัวเองนะคะให้เต็มที่ไปเลยอันนี้สำหรับเทคนิคสำหรับครูสิตาที่ครูสิตาเปลี่ยนชีวิตนะ อธิษฐานนะอธิษฐานบารมีไปเลยนะคะว่าข้าพเจ้าชื่ออะไรนามสกุลอะไรตอนนี้ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างไรพูดไปเลยพูดกับเนี่ย นับถือใครล่ะเรานับถือใครล่ะเออครูสิตาก็นู่นเลยครับสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลเนาะเราเป็นพุทธเนาะพุทธพุทธพามพามเนาะครูสิตาเนาะอ่ะก็พูดอย่างเงี้ยสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลข้าพเจ้านางสาวพสิตาศักดิ์สิริธนากุลขออธิษฐานบารมี ข้าพเจ้าก็เล่าให้ฟังนะตามสไตล์ครูสิตานะครูก็เล่าว่าที่ครูเกิดมาเป็นอะไรและครูไม่รู้เลยค่ะว่าสิ่งที่ครูเล่าเมื่อกี้ครูบอกแล้วนะเก็บเคียวเองนะครูไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ครูเล่าไปว่าเนี่ยลูกเนี่ยกำลังจะฆ่าตัวตายแล้วนะชีวิตเนี่ยไม่ไหวแล้วเป็นแพ ลำใหญ่ของครอบครัววันนี้พ่อแม่พี่น้องลูกเต้าเนี่ยกำลังจะตายหมดนะเพราะเรากำลังจะตายแล้วแล้วไม่มีใครจะเลี้ยงดูเขาต่อ เราไม่รู้เลยว่าการที่เรายอมรับสภาพการที่เรายอมแพ้ในเหตุการณ์สถานการณ์ตอนนั้นนะคะว่าเราไม่ไหวจริงๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายอมรับหลายคนทำผิดไม่กล้ายอมรับครูก็บอกตัวเองแหละค่ะว่าเราเนี่ยผิดนะคะลงทุนผิดพลาดใจร้อนบ้างแหละโลภบ้างแหละคือเราก็ยอมรับไปในตอนที่เราอธิษฐานค่ะว่าเราทำอะไรผิดพลาดมาตรงกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเป๊ะเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะกล้ายอมรับจักรวาลจะปูพรมแดงให้เราค่ะครูสิตาค่ะยอมรับค่ะ ว่าเราลงทุนผิดพลาดเราล้มเหลวเราละโมบโลภมากอะไรก็แล้วแต่เนาะในสันดานของมนุษย์นะคะเสร็จแล้วก็เลยบอกว่าเนี่ยตอนนี้แต่เรารู้แล้วถ้าท่านต้องการให้เราไปต่อหมายถึงเทพอันนี้คือสิ่งที่ครูพูดนะสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลเนาะเพราะครูจะพึ่งตัวเองตอนนั้นก็คงจะ อาจจะมีพลังไม่มากพอเพราะเรากำลังจะฆ่าตัวตายค่ะครูก็เลยนะหันที่พึ่งไปทางจักรวาลภายนอกและจักรวาลภายในเรานะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ย ถ้าเกิดต้องการให้เราอยู่ต่อขอให้ส่งทางรอดรุ่งเรืองเฟื่องฟูมาให้กับเราถ้าเราทำได้ นะถ้าส่งมาแล้วเราจะทำได้แบบไม่มีเงื่อนไขนะพร้อมประสบความสำเร็จแบบรวดเร็วครูพูดอย่างนี้เลยข้าพเจ้าพร้อมจะประสบความสำเร็จแบบรวดเร็วแล้วขอให้ส่งหนทางมาทางใดก็ได้ทำหมดเลยไม่เกี่ยงจะหนักจะเบาจะยากจะง่ายขอทำหมดอะไรก็ได้ส่งมาเลยจะทำถ้ารอดรุ่งเรืองนะจะช่วยคนต่อนั่นคือสิ่งที่ครูพูดเห็นไหมครูอธิษฐานจิตหลังจากที่ครูยอมรับนะคะครูอธิษฐานจิตนะ บอกว่าถ้าครูรอดรุ่งเรืองเฟื่องฟูครูจะช่วยคนจักรวาลแห่งนี้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเป็นกฎแห่งความเหลือเฟือค่ะหลายคนทำไมบนบานศาลกล่าวเห็นผลเพราะคุณบอกว่าเดี๋ยวคุณจะเอาหัวหมูมาให้เดี๋ยวคุณจะเอาไข่ต้มมาให้เดี๋ยวคุณจะเอานู่นนี่นั่นมาถวายเพราะคุณให้คุณจึงได้และมันตรงกับกฎจักรวาลเป๊ะเลยค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากล้าให้ แปลว่าเราจะได้ค่ะ แต่ถ้าเราคาดหวังเราจะไม่ได้ค่ะเวลาคุณบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณเคยไหมอ้าวหลวงพ่อเมื่อไหร่จะให้คุณไม่เคยไปทวงถามหลวงพ่อจริงป่ะ เมื่อไหร่ได้คืนก็เมื่อนั้นแหละ ทันใช่ไหมคะ นี่คือการอธิษฐานจิตของครูสิตาที่เปลี่ยนชีวิตค่ะและสิ่งที่แพงมากเลยคือข้อที่สี่นะหนูไปสรุปเอาครูอันนี้คือข้อสี่ข้อสี่ค่ะคุณต้องรักษาสัจจะวาจาค่ะตรงกับกฎจักรวาลมากที่สุดเลยข้อนี้ครูสิตาไปค้นพบมาค่ะครูค้นพบว่าคนที่รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดส่วนใหญ่ดึงดูดได้ค่ะแต่ไม่มากและถึงจุดหนึ่งก็ดึงดูดไม่ได้อีกเลยเหตุเกิดเพราะเขาผิดสัจจะค่ะ ซึ่งในทุกตำราถ้าเราอ่านหนังสือนะคะถ้าเราศึกษาแก่นของพุทธศาสนาของศาสนาคริสต์ของศาสนาอิสลามค่ะ มีคล้ายๆกันค่ะคือเราต้องเป็นคำพูดพูดแล้วต้องทำ ครูสิตาไม่เคยผิดคำพูดครูสิตาบอกว่าครูสิตาออกมาช่วยคนคลิปฟรีหน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้หลายพันคลิปมากหน้าพัชสิตาศักดิ์สิริธนากุลหน้าสโตร์แมจิกเวิลด์ ใครใครของออนไลน์ใครดูครูสิตากำไรห้าสิบล้านสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเยอะแยะค่ะ ครูไม่รู้ว่าครูจะเลือกช่วยใครค่ะแต่ครูมีหน้าที่ให้ค่ะตามคำมั่นสัญญาตามสัจจวาจานี่คือสิ่งที่แพงค่ะหลายคนค่ะตอนกำลังจะตายคุณอธิษฐานจิตว่าคุณถ้าคุณเจอเรื่องนี้เดี๋ยวคุณจะทำแบบนี้ครูไม่รู้ว่าเราอธิษฐานจิตอะไรในตอนให้แต่คำถามคือแล้วเราได้รับผิดชอบคำพูดหรือไม่ ทันไหม ถ้าหนูไม่รับผิดชอบคำพูดนั่นก็เป็นเหตุผลที่จักรวาลเอาคืนค่ะบางคนดึงดูดบ้านได้รถได้บางคนดึงดูดเงินดูดทองค่ะครูเห็นลูกศิษย์ครูเลยค่ะอย่างชัดเจนดึงดูดทองได้เป็นร้อยบาทบ้านอีกหนึ่งหลังมูลค่าห้าล้านบาทตอนนี้หมดตัวค่ะ อืม เวลาจักรวาลเอาคืน น่ากลัวมากเลยนะคะ สิ่งที่ห้าค่ะการอธิษฐานจิตให้เห็นผลคุณต้องกตัญญูรู้คุณค่ะกับทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ค่ะอากาศก็มีให้คุณหายใจ ไม่ใช่ว่าคุณก็ทำลายชั้นบรรยากาศตลอดเลยปลูกต้นไม้บ้างก็ได้รดน้ำต้นไม้บ้างก็ได้เออนะกตัญญูรู้คุณเนาะกับที่นอนที่หลับที่นอนหมอนมุ้งของเรารถที่เราขับ ทุกอย่างอะลูกกตัญญูรู้คุณยิ่งเจริญทุกอย่างมีพลังงานค่ะรวมถึงตัวเราเองด้วย ทัน อย่างชัดเจนเนาะดังนั้นวันนี้นะคะครูขาหนูจำเป็นต้องจุดธูปไหมคะไม่จำเป็นอธิษฐานยังไงก็ได้ให้เรา อธิษฐานจากหัวใจนี่คือข้อที่หกค่ะ นะคะการอธิษฐานจิตจะสำลิดผลไม่ใช่ท่องเป็นปากเป็นนกแก้วนกขุนทองหรือท่องตามคนอื่น no จักรวาลกฎจักรวาลไม่รับรู้พลังที่ปราศจากความรู้สึกจักรวาลไม่สามารถรับรู้พลังที่ปราศจากความรู้สึกค่ะ ประจุไฟฟ้าในหัวคุณจะไม่ทำงานหากคุณไม่สื่อสารผ่านความรู้สึกเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสื่อสารผ่านแค่ ขอให้กูรวยๆแต่มันไร้ความรู้สึก no way ไม่มีทางมาค่ะ ทุกอย่างต้องพูดด้วยหัวใจทุกอย่างต้องสดใหม่จากเตาค่ะไม่ใช่การอ่านตามคนอื่นค่ะแต่ถ้าอ่านตามคนอื่นแล้วหนูมีฟีลลิ่งอะครู ได้ อืม คลิปนี้ครูอธิษฐานนะคะขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ของครูสิตาเกิดนะคะทุกอนูเซลล์เกิดปฏิกิริยานะคะสั่นสะเทือนไปเลยนะทุกอนูเซลล์นะคะทุกประตูรูขุมขนนะทวารทุกอย่างนะคะเปิดรับสิ่งที่ครูบอกค่ะถ้าครูของจริงขอให้การอธิษฐานจิตของพวกเรานะคะสำฤทธิ์ผลอย่างง่ายๆสบายๆถ้าเราทำตามครูไม่มีอธิษฐานจิตไม่เห็นผลค่ะ ข้อไหนและข้อหกก็ใช่ไหมข้อเจ็ดค่ะสิ่งที่คุณต้องพึงระวังในการอธิษฐานจิตคือไม่รอคอยและไม่คาดหวังเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรอคอยและคาดหวังไม่มีทางมาค่ะครูสิตาในวันอธิษฐานจิตค่ะครูสิตาไม่ได้รอคอยและคาดหวังแต่ครูสิตากระโดดหาโอกาสค่ะครูฟีด เฟซบุ๊ก เลยค่ะครูเห็นคนประมูลเครื่องสำอางขายค่ะในวันที่ครูจุดธูปอธิษฐานจิตเสร็จปุ๊บครูเห็นคนประมูลเครื่องสำอางค่ะแล้วคุณบอกตัวเองเลยว่าเฮ้ยนี่แหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้กูทำเพราะกูเคยขายเครื่องสำอางมาก่อนครูก็เลยไปกู้เงินมาขายเครื่องสำอางบ้างค่ะทั้งๆที่ไม่เคยไลฟ์สดขายของมาก่อนค่ะ เห็นไหมครูไม่เคยนอนรอวาสนาไม่เคยนอนรอโอกาสไม่เคยคาดหวังว่าจะมาเมื่อไหร่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะครูทำทันทีนี่คือข้อแปดสุดยอดของสุดยอดคลิปที่ทำให้คุณอธิษฐานจิตเห็นผลค่ะหลายคนอธิษฐานจิตแล้วไปนอนบางคนใช้กระเป๋าอ่ะครูคะกระเป๋าดักซับครูไม่เห็นเห็นผลเลยหนูอธิษฐานแล้วทำไมหนูไม่ได้ครูบอกว่าก็เพราะหนู คาดหวังและรอคอยไงคนจะใช้ของมงคลเห็นผลคุณต้องลงมือทำทันทีค่ะตามอธิษฐานจิตที่ครูสอนวันนี้ทันใช่ไหม ทำทันทีค่ะ จักรวาลชอบคนทำมากกว่าคนที่ มีเหตุผลเยอะจักรวาลชอบคนที่ทำมันด้วยความสุขสนุก คิดได้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆต้องอยู่ในคีย์นี้ตลอดวันนี้ให้ไปเลยนะไม่รู้กี่ข้อแล้ว เมื่อกี้ข้อแปดใช่ไหมข้อเก้าอ่ะอ่ะครูไม่รู้ข้อเจ็ดหรือข้อแปดข้อเก้านะ ให้เต็มเหนียวไปเลยนะคะครูสิตาฟรีด้วย ครูไม่รู้หรอกครูคนอื่นเขาจะสอนเพื่อให้เราไปลงคอร์สต่อแต่ครูสิตาสอนไปเลยฟรีเหลือกินแล้วทุกวันนี้บ้านครูทุกหลังรถครูทุกคันเงินเก็บของครอบครัวครู ธุรกิจของครูได้มาฟรีจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด Law of Universe ค่ะจนครูกล้าบอกตัวเองว่าครูคือราชินีแห่งกฎจักรวาลครูคือ Master Teacher สิตาค่ะที่สุดของที่สุดค่ะเพราะครูไม่ได้ยกทฤษฎีใครมาสอนค่ะแต่ครูเอาทฤษฎีตัวเองค่ะครูทำอย่างไรครูจึงประสบความสำเร็จครูไม่สามารถเอาทฤษฎีอัลเบิร์ตไอน์สไตน์มาบอกเราได้ว่าตอนนั้นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์คิดอย่างไรเขาถึงเป็นคนระดับโลกเพราะครูไม่ใช่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครูตอบความรู้สึกไม่ได้แต่ครูบอกเราได้ค่ะว่าการที่ครูประสบความสำเร็จจากคนเหลือเงินติดตัวแค่ยี่สิบบาทประสบความสำเร็จเดือนแรกร้อยล้านเท่าทำอย่างไรเจ็ดเดือนประสบความสำเร็จหมื่นล้านเท่าทำอย่างไรครูบอกได้ วันนี้นะคะเมื่อวานครูก็สาบานที่สุดของคำพูดคือคำสาบานครูเคยคุณเคยเห็นครูกฎจักรวาลคนไหนสาบานไหมคะ คุณเชื่อเรื่องการสาบานไหมคะครูสิตาเชื่อที่สุดแล้วค่ะถ้าคนคนนี้กล้าสาบานกับครูครูก็ว่าคนนั้นเป็นคนจริงพอสมควรนะคะครูบอกตรงนี้ก่อนนะคะว่าถ้าครูนะคะมีเจตนาออกมาเพื่อทำร้ายใครขอให้ครูตายคืนนี้นะคะแต่ถ้าการที่ครูออกมาเพื่อช่วยเหลือผู้คนให้มีชีวิตที่รอดรุ่งเรืองด้วยกันนะคะ ด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูขอเป็นตัวแทนของจักรวาลค่ะออกมาบอกพวกเราว่าตื่นเถิดหนามันถึงเวลารอดรุ่งเรืองแล้ว ขอให้ครูเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูและนำพาลูกศิษย์นะคะทั่วโลกเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างอัศจรรย์ใจค่ะใครไม่เชื่อไม่ว่าค่ะวันนี้ฟังแล้วเพ้อเจ้อบล็อกเลยค่ะเจอครูครั้งเดียวค่ะแล้วหนูจะไม่เจอครูตลอดกาลค่ะ ถ้าครูออกมาเพื่อหวังผลประโยชน์ใดๆขอให้ครูตายนะคะแต่ถ้าครูต้องการออกมาให้มากกว่าขอให้ครูมั่งคั่งร่ำรวยแบบ infinity ค่ะ ขอให้เปิดพระคลังสวรรค์สำเร็จค่ะขอให้เสร็จ ในทุกๆชาติค่ะ ปรินิพพานตั้งแต่อารมณ์ ขอให้สุขสมตลอดกาลนะและนำพาทุกคนค่ะที่ติดตามครูสิตาประสบความสำเร็จมากกว่าครูสิตา ที่สุดของคำพูดแล้วค่ะครูสาบานเกือบทุกวันคำถามคือเราคิดได้ไหมลูกว่าวันนี้หนูก็คือคนที่ครูไม่รู้จัก หนูว่าจริงไหม แต่เรามาหนิดหนมกันจนเรารู้จักกันอาจจะไม่หนิดมากแต่เรารู้จักกันผ่าน Facebook จำเป็นด้วยเหรอคนที่ไม่รู้จักกันต้องสาบานให้ตัวเองตาย คิดได้ไหม ครูเป็นใครเราเป็นใครทำไมครูต้องเอาชีวิตครูมาเป็นเดิมพันเพื่อให้เรารอดชีวิตวะ คุณกล้าสาบานเพื่อครูไหมอะว่าคุณซื่อสัตย์กับครูอะคุณกล้าสาบาน กับครูไหมว่าเราทำตามครูร้อยเปอร์เซ็นต์อะ ถ้าไม่จริงขอให้ตายอะกล้าปะล่ะ เออ แล้วครูเป็นใครถึงมาสาบานยอมตายให้กับพวกเราเพราะครูรู้ว่าครูไม่ตายเพราะครูรู้ว่าครูพูดจริง คิดได้ก็ได้ไม่ได้แล้วแต่ค่ะ ใครได้ดูคลิปนี้โชคดีมากค่ะ ครูที่สุดของความเป็นครูแล้วคือการออกมาให้แบบเต็มแม็กซ์สุดหัวใจค่ะเรียนฟรีไม่ได้ผลไม่ต้องลงคอร์สแคมป์สัมมนาครูสิตาขอร้องเลย ไม่ได้เดือดร้อนเงิน ดังนั้นถ้าเราไม่เร่งมือถ้าเราไม่เร่งใจถ้าเราไม่เร่งความรู้สึกทำใจลูก เร่งไม่ได้ให้กดดันแต่เร่งบนความสุขและสนุกค่ะถ้ามีคนนำหน้าอย่างครูสิตาทำได้เราทุกคนทำได้จงเร่งมือออกมาสร้างผลลัพธ์เถิดนะคนทั้งโลกยังลำบากอยู่เขารอหลักฐานจากเราออกมาสร้างกันมากมายค่ะครูสิตานะคะมีลูกศิษย์ตั้งแต่สาวโรงงานยันเจ้าของกิจการระดับประเทศค่ะ นักร้องดารานักข่าวคุณหมอด็อกเตอร์ค่ะลูกศิษย์ระดับเป็นหมื่นๆล้านเยอะแยะเลยค่ะ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ค่ะครูจบแค่ม หก ค่ะ ครูจะไปรู้จักคนแบบนั้นได้อย่างไรครูบาอาจารย์กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไม่มีครูสักคนที่สนับสนุนครูขึ้นไปไลฟ์สดกับใครครูไม่เคยไลฟ์สดกับครูบาอาจารย์กฎจักรวาลคนใดเลยค่ะ ครูเติบโตมาจากคน no นี้ no name แล้วขึ้นมาด้วยฝีมือตัวเองค่ะคนที่สนับสนุนครูมีอยู่คนเดียวค่ะคือจักรวาลอันเป็นที่รักยิ่งของครูสิตาอนันตจักรวาลที่สนับสนุนครูสิตา only ค่ะไม่มีใครค่ะอ๋ออีกคนหนึ่งค่ะพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์ก เท่านั้น ครอบครัวครูไม่มีใครเห็นด้วยกับครูคนรอบตัวครูไม่มีใครเห็นด้วยกับครูเจ้าหนี้ครูไม่ต้องพูดถึงไม่เห็นด้วยอยู่แล้วครอบครัวครูทุกคนญาติพี่น้องเพื่อนสังคมทุกคนบล็อกแบนเบิร์นรังเกียจ แต่วันนี้ครูคือตำนานที่ยังไม่ตายค่ะ จึงออกมาแบ่งปันพวกเราทุกคนหวังว่าพวกเราทุกคนคงจะสัมผัสสะเทือนค่ะกับสิ่งที่ครูแบ่งปันค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการสัมผัสสะเทือนได้ยินเสียงครูแล้วขนลุกได้ยินเสียงครูน้ำตาคลอได้ยินเสียงครูหัวใจเต้นแรงเรารู้สึกมีปฏิกิริยาบางสิ่งบางอย่างกับคลิปนี้ที่ครูถ่ายทอดไปครูอธิษฐานจิตตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะขอให้เราสัมผัสสะเทือนทุกอณูรูขุมขนถ้ามีปฏิกิริยาอย่างนี้วิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าจักรวาลในตัวเราหรือคลื่นประจุไฟฟ้าในตัวเรามันกำลังจะเปลี่ยนไปในแนวทางที่ดีค่ะขอให้พวกเรามาร่วมกันเป็นสังคมด้านดีค่ะเพราะครูสิตานี้เปลี่ยนชีวิตเร็วที่สุดเราจะเป็นเหมือนคนที่เราติดตามเราจะเป็นเหมือนคนที่เราลงมือทำเราจะเป็นเหมือนคนที่เรารักค่ะเลือกที่จะติดตามใครใส่ใจนิดหนึ่งด้วยรักและปรารถนาดีจากครูสิตาค่ะนั่งสมาธิแล้วนอนนะหวังว่าคลิปนี้จะช่วยพวกเราทุกคนอย่างง่ายๆสบายๆบุญเสมอแล้วมาเจอกันนะคะมากอดกันให้ฉ่ำใจนะบางครั้งอาจจะไม่มีเวลากอดลูกศิษย์เยอะนะอยากให้รู้อยู่ไกลแต่ใจเราแม่งใกล้กันว่ะ Love you so much นะนั่งสมาธิด้วยลูกขอบพระคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันไม่ได้ทักแต่รักนะเนื้อหาเต็มเต็มแปดหรือเก้าข้อเนี่ย Love you จ้า